ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 200 บาท ราคาผืนละ 200 บาทวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ 4 ผืน 800 บาท สั่งซื้อ 4 ผืนวันนี้ 800 บาท คุณลูกค้าขาทางร้านนะคะ ขออนุญาตแถมทันทีค่ะ คุณลูกค้าขาแถมเพิ่มเติมให้อีก 1 ผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ จะทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 คุณลูกค้าขาบอกว่าคะสีมาได้เลยนะคะ 5 ผืนขอแค่ว่าสีไม่ซ้ำเนาะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากเลือกสีผ้าเองใช่ไหมอยากเลือกสีผ้าเองนะคุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าคะจัดทำนะคะจะจัดแพ็คนะคะ ในรูปแบบนี้ให้นะคะ คุณลูกค้าขาแพ็คสวยๆแบบนี้ให้เลยนะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปตัดเสื้อนำไปตัดผ้าถุง ตัดกระโปรง ตัดกางเกงได้เลยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมีมากมายหลากหลายเฉดสีมากๆ มีมากมายหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ อยากชมอยากช็อปเพิ่มเติมใช่ไหมอยากดูรูปนะคะ อยากเลือกเองใช่ไหมคุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code นะนำแอปพลิเคชัน LINE คุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะผืนใหญ่จัมโบ้ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ความยาว 200เซนติเมตรคุณลูกค้าขาผืนใหญ่มากๆนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้น เนื้อนุ่มพรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าขาดูสีสันก่อน สีสันสดใสนะ คุณลูกค้าขามีสีสันสดใส แล้วก็จะเป็นเฉดสีแบบว่าจะเป็นเฉดสีทึบเนาะคุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ชอบสีสดใสนะคะ หรือว่าจะชอบเป็นแบบว่าเรียบๆหรูๆนะคะ เป็นเฉดสีทึบแบบนี้ก็สวยค่ะ คุณลูกค้าขาถ้าสีทึบก็จะเป็นประมาณนี้นะ สีทึบนะคะ ก็จะไม่มีสีเหลืองสีส้มสีแดงอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้ก็เรียกว่าเฉดสีทึบเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นแบบเฉดสีพาสเทลอะไรเงี้ย มีน้ำตาลมีเขียวอย่างเงี้ยนะคะ ชอบสนใจก็สามารถนะคะ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าสีสดใสผืนนี้ค่ะ สีสดใสก็จะมีเห็นไหมเหมือนที่นุ่มบอก จะมีสีเหลืองนะคะ มีชมพูมีแดงแบบนี้เรียกว่าสีสันสดใสค่ะ คุณลูกค้าคะ1ผืน200 บาท 1ผืน200 บาท คุณลูกค้านะคะ รับเป็นเซตโปรซื้อ 4 ผืน 800 บาท แถมฟรีทันที 1 ผืนค่ะ คุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีทันที 1 ผืนค่ะ ลายนี้ก็เรียกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นสีสันสดใสเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าคะถ้าเฉดสีนี้ก็จะเรียกว่าเฉดสีทึบนะ อันนี้ก็คือสีทึบนะคะ ที่ทางร้านของเราจะคะไปให้นะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากเลือกสีผ้าเองคุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ รูปแบบนะคะ งานแพ็คเราจะแพ็คเป็น gift set แบบนี้ให้คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้า